สวัสดีครับ วันนี้มีตัวหนึ่งดาวนะครับ เป็นหนึ่งดาวที่แบบ เอ่อ เหมือนเล่นมาแบบว่าเปล่าๆนะครับ ตัวเปล่าๆนะครับ ตัวปั๊มมานั่นแหละครับผม โอเค ตอนนี้ตัวนี้มีคนตามหาอยู่เยอะนะครับยศดาวตัวแบบปั๊มๆมาครับ เลยลองมาขายดูไม่รู้ว่าจะออกเปล่านะครับ โอเค แข่งทั้งหมดพันสองร้อยยี่สิบห้านะครับ คิวทั้งหมด เอ่อแสนสามนะครับ เดททั้งหมดห้าหมื่นหกนะครับ คิวนะครับเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ headshot ทั้งหมดหกสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ หนีลบทั้งหมด ร้อยห้าสิบห้าสิบหกครั้งนะครับ นี่ครับตัวละครนะครับ ตังตัวนี้ครับมีเหลืออยู่สองหมื่นเก้านะครับตังเยอะพอสมควรครับตัวนี้ ไปก็ดูเป่าสับปะรดครับ โอเคครับ ตัวนี้ปืนหลักๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปั๊มมานะครับ อย่างที่บอกครับปืนทำให้ปืนน้อยๆปืนมันก็ น้อยๆนะครับ คิดนะครับ มีฟาร์มาแดงเหลือหนึ่งวัน พี่กระสุนทองเหลือสามวันนะครับ นี่เหลือหนึ่งวัน คิดแดงหนึ่งวัน แล้วก็มีสไนก็มีครับดาคุณนอฟนะครับสไนไม้แล้วก็ร้อยนัดนะครับพกก็มีโคกไพทอนนะครับ แล้วมีอมกน้องได้เปิดนะครับ แล้วมีพกคู่แดงนะครับ โอเคมาดูตัวละครครับ ตัวละครครับ ตัวละครก็หลักๆนะครับ แล้วก็มีเลดคอร์สสามวันยังไม่ได้เปิดใช้งานนะครับผมโอเค แล้วก็มี item นะครับ item มีนะครับ มีระเบิดหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็บัตรร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็นี่เลยเปลี่ยนชื่อ nickname ครับ ซื้อ ไอ ดี ผมไปนะครับ ซื้อ ไอ ดี นี้ไปนะครับ เปลี่ยนชื่อได้เลยนะครับผม โอเค มาดูฉายาต่อครับ ฉายานะครับ ฉายาตัวนี้มีแค่นี้นะครับ นี่ครับ ตัวปั๊มจริงไม่ปั๊มก็ดูที่ฉายาครับ นี่ครับปั๊มนะครับ ใครต้องการนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมไม่เกรียนแน่นอนครับผม ครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ขอขายราคาแปดร้อยทูนะครับ ต้นเกม เอ พี เอส ครับ ชื่อฟ้าครับผม เครดิตมีครับผม เยอะแยะนะครับ ใครสนใจติดต่อทาง Facebook ได้ครับ เดี๋ยวให้ Facebook ไว้นะครับผม วันนี้สวัสดีครับ